ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง oremanga ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับหนังสือการ์ตูนเรื่อง Ajin นะครับ สายพันธุ์อมนุษย์นะ Ajin นะครับ สายพันธุ์อมนุษย์นะครับ เป็นการ์ตูนแนว action แฟนตาซีนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ เพราะว่าปกติแนว action เนี่ยเนื้อเรื่องจะไม่ค่อยน่าสนใจมากนะครับ จะเป็นการบู๊หรือ เตะต่อยหรือใช้ปืนยิงกันซะมากกว่านะครับ แต่เรื่องนี้มีจุดเด่นตรงที่ว่า ในเรื่องนี้นะครับ มันผสมแนว Survival เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือแต่ละคนเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดในแต่ละแบบของแต่ละคนนะ บวกกับตัวร้ายที่มีความฉลาดที่น่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการวางแผน ด้านการหลอกใช้คนอื่นนะครับ พระเอกเนี่ยก็จะเป็นตัวเอกที่ไม่ได้โลกสวยนะ แต่ก็ไม่ได้แบบ dark จ๋าๆเลยนะครับ ตัวเอกจะมีความเทาๆอยู่ในตัวเองนะครับทำให้เนื้อเรื่องของเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีมิติค่อนข้างมากเลยครับ ปัจจุบันนะครับ Ajin เนี่ยออกมาแล้วทั้งหมดนะครับสิบเจ็ด เล่มนะ จบบริบูรณ์แล้วนะครับ ทั้งในไทยและญี่ปุ่นนะ ในไทยเนี่ยเพิ่งออกเล่ม สิบเจ็ด มาเร็วๆนี้เองนะครับ ในช่วงประมาณงานหนังสือที่ผ่านมานะครับ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้สนุกไหมนะครับ สามารถไปหารับชมได้ทาง Netflix นะครับ Netflix เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง ซีซั่นนะ ก็เป็นแอนิเมชันเลยนะครับ แต่ว่าแอนิเมชันของเรื่อง Ajin เนี่ยจะทำออกมาในรูปของ ทรี ดี Effect นะครับ ก็คือไม่ได้เป็นแบบแนวอนิเมะที่เราดูกันปกติ แต่จะออกเป็นแนว สาม ดี หน่อยๆนะครับ ถ้าใครไม่ชินเนี่ยอาจจะดูลำบากนิดนึงนะครับ แต่บอกได้เลยว่าด้านฉาก action แล้วก็เสียงพากย์เนี่ยสุดยอดเลยครับ ในส่วนของด้านตัวเนื้อเรื่องนะครับ จะเปิดมาที่ตัวเอกนะครับ ที่ชื่อว่านากาอิเคนะ นากาอิเคนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างหัวดีนะ แล้วก็ฉลาดนะครับ ในอนาคตเนี่ยเขามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นหมอนะ เพื่อจะมารักษา น้องสาวของเขาที่ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาอีกคนนึงนะครับ ที่ชื่อว่าไคนะครับซึ่งปัจจุบันนี้สองคนนี้ไม่ได้คบกันแล้วนะครับ เพราะว่าทางบ้านของเคเนี่ยกีดกันไม่ให้เคไปคบกับใครนะ เพราะว่าทางบ้านของไคเนี่ยมีคนแบบไปทำคดีผิดกฎหมายและโดนจับไปนะครับ ทางแม่ของเคก็เลยไม่อยากให้เคเนี่ยมายุ่งกับเพื่อนคนนี้นะ กลัวว่าจะติดนิสัยไม่ดีมานะครับ พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นในช่วงที่เคเนี่ยอยู่ในระดับม.ปลายนะครับ ก็ ไปโรงเรียนปกตินะครับ พอเจอใครเนี่ยใครก็จะทักเคปกตินะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเพื่อนกันนะครับ แต่ว่าเคเนี่ยกลับเมินใครอย่างหน้าตาเฉยและเลือดและเลือดเย็นมากนะครับ พอไปถึงโรงเรียนนะครับ ก็ถึงวิชาเรียนที่อาจารย์ก็จะมาสอนปกตินะครับ ระหว่างการเรียนเนี่ยอาจารย์ก็อธิบายว่าจริงๆแล้วนะครับ ในโลกของเราเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ ที่รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนมนุษย์เป๊ะๆเลยนะครับ จะต่างกันแค่ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นะครับฆ่าไม่ตายครับใช่แล้วครับ ฆ่าไม่ตายหมายความว่าไม่ว่าเขาจะตายกี่ครั้งนะครับ เขาจะฟื้นคืนชีพมาตลอดนะ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยครับทำให้ทั่วโลกเนี่ยต่างจับตามองสายพันธุ์นี้ มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไปทำประโยชน์ได้ในหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบอาวุธนะครับ หรือการทดสอบทางการแพทย์นะ ซึ่งถ้าสายพันธุ์เนี้ยสายพันธุ์นี้นะครับเขาจะเรียกว่า Ajin นะครับ ถ้ามีการตรวจพบเมื่อไหร่นะครับ Ajin เนี่ยจะโดนจับส่งให้รัฐบาลเลยนะ แล้วรัฐบาลเนี่ยก็จะเอาไปดูแลนะครับ ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็มีต่างๆนานานะ บางคนก็ว่าเอา Ajin เนี่ยไปทดลองการทหาร เอาปืนยิงหัวบ้าง ยิงตัวยิงอะไรบ้าง เอาไปผ่าตัด ทดสอบความเจ็บปวดบ้าง ให้กินยาให้ทรมานบ้างนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยต่างตื่นตาตื่นใจกับการปรากฏตัวของ Ajin เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยหา Ajin แล้วส่งมาให้รัฐบาลได้เนี่ย รัฐบาลจะให้เงินสดเป็นจำนวน สามสิบ ล้านนะ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครรู้ว่าใครเป็น Ajin เนี่ยจะต้องโดนแจ้งไปหารัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ ระหว่างที่พระเอกกำลังคิดอยู่นั้นนะครับ ก็เลยถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ แล้ว Ajin เนี่ยใช่มนุษย์หรือเปล่าครับ อาจารย์ก็ทำหน้านิ่งไปพักนึงนะ แล้วก็บอกว่า Ajin เนี่ยไม่ใช่มนุษย์หรอกนะครับ มันเหมือนสัตว์นั่นแหละ ทำให้แบบเอาไปทดลองต่างๆนานาได้นะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอ Ajin น่ะไม่ต้องกังวลในการจะแจ้งไปหารัฐบาลนะครับ แล้วก็เลิกคาบไป ความจริงแล้วนะครับ Ajin เนี่ยที่ปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยใน ทวีปแอฟริกาใต้นะครับ ปรากฏตัวตอนที่มีสงครามกลางเมืองนะ ทำให้ค้นพบ Ajin คนแรกนะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยๆค้นพบ ต่างๆนานาตามทั่วโลกนะครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมี Ajin ออกมาแล้วประมาณสองคนนะที่โดนค้นพบนะครับ หนึ่งคนเนี่ยหนีออกจากการจับกุมได้ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับยังโดนจับกุมอยู่นะครับ อีกหนึ่งคนนั้นนะครับมีชื่อว่าทานากะนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ยังโดนจับกุมอยู่ที่รัฐบาลนะ ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ พระเอกก็กำลังแบบคิดไปต่างๆนานานะครับ ว่าเฮ้ย Ajin มันมันไม่ใช่คนจริงหรอ แต่ทำไมมันเหมือนคนเลยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะปฏิบัติกับเขาถึงขนาดนี้นะ ระหว่างที่เขากำลังเหม่อนะครับ แล้วก็เดินข้ามถนนนะครับ เขาลืมดูสัญญาณไฟจราจรครับ ทำให้โดนรถบรรทุกเนี่ยชนเข้าเต็มเปาครับ รถบรรทุกเนี่ยได้ทำการ บดกระดูกแล้วก็บี้ร่างของเขาแหลกเลยนะครับ แต่เขาไม่ตายครับ เขาก็ฟื้นขึ้นมาจากการโดนเหยียบนะครับ ใช่แล้วครับ ตัวเอกของเรานะครับ เป็น Ajin นั่นเองครับ ด้วยความที่ตัวเอกตกใจสุดขีดนะ ระหว่างที่เขาฟื้นขึ้นมาได้นะครับ เขาก็พยายามเรียกคนมาช่วยเขานะครับ เพราะว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันยังได้รับเหมือนคนทุกประการนะครับ ระหว่างที่เขากำลังขอให้คนช่วยเนี่ย เพื่อนของเขานะครับ ก็กำลังถ่ายรูปพระเอกไว้นะ แล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเองนะครับ แต่พระเอกเนี่ย นึกคิดขึ้นมาได้ว่าเมื่อกลางวันนี้อาจารย์เพิ่งพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Ajin นะครับ ถ้าใครเจอ Ajin เนี่ยจะต้องโดนแจ้งไปหารัฐบาลอย่างแน่นอน จากนั้นพระเอกก็เริ่มมองไปที่หน้าของเพื่อนนะครับ เพื่อนของเขานะครับกำลังแสยะยิ้มเหมือนจะมีแผนอะไรบางอย่างนะ ทำให้พระเอกเนี่ยกลัวมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าโดนจับไปให้รัฐบาลเนี่ยจะต้องโดนทดลองอย่างที่เขาเคยได้ยินมาอย่างแน่นอนนั่นคือเอาไปยิงบ้างไปผ่าตัดบ้างหรือไปทดลองยาบ้างนะครับทำให้เขาเนี่ย หวาดกลัวเป็นอย่างมากนะก็เลย กรีดร้องออกมานะครับ ซึ่งหลังจากที่พระเอกกรีดร้องแล้วนะครับ ทุกคนในบริเวณนั้นนะครับ ขยับไม่ได้เลยครับ ชากันหมดนะครับ เสียงกรีดร้องอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหนึ่งของ Ajin เหมือนกันนะ ซึ่งเวลาที่ Ajin มีความตึงเครียดหรือกดดันมากๆนะครับ จะสามารถเปล่งเสียงกรีดร้องนี้ออกมาได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของไอเสียงเนี้ยจะทำให้สิ่งรอบข้างที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ขยับไม่ได้ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยพระเอกก็เลยรีบวิ่งหนีจะกลับบ้านนะครับ แต่ปรากฏว่าพอไปจะเข้าไปบริเวณบ้านเนี่ยก็ไม่ทันแล้วครับ ตำรวจแล้วก็คนของรัฐบาลเนี่ยได้ทำการล้อมบ้านของเขาไว้หมดแล้วนะ ทางเลือกเดียวของเขาเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะครับ เขานึกออกเพียงคนเดียวคนที่จะสามารถช่วยเขาได้ ใช่แล้วครับ เพื่อนสมัยเด็กของเขานั่นเองคือใครครับ หลังจากที่เคเนี่ยหมดทางเลือกทุกอย่างนะครับ ก็เลยโทรไปหาใครนะ ใครก็เลยถามว่าเคเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เคก็บอกว่าเออตอนนี้มีเรื่องแบบเดือดร้อนอ่ะต้องต้องหนีอะไรเงี้ยมาช่วยหน่อย ถึงจะไม่ได้คุยกันมานานนะครับ แต่ว่าใครเนี่ยก็ยังรักเคเป็นเพื่อนสนิทมาเสมอมานะ แต่เคเนี่ยไม่ได้สนใจใครแล้ว ครั้งนี้เหมือนเคพยายามจะใช้ประโยชน์จากใครนะครับ ใครก็รีบมาหาเคเลย ทั้งสองคนก็เลยรีบหนีขึ้นไปบนภูเขานะครับ เพราะคิดว่าการหนีขึ้นไปในป่าหรือบนภูเขาเนี่ยจะทำให้การหลบหนีเนี่ยมันสะดวกขึ้นนะครับ ก็หนีไปนะครับ ระหว่างการหนีเนี่ยก็เจอตำรวจเจอคนที่ล่าฆ่าหัวพระเอกตลอดทางเลยนะครับ จนมาเจอคนกลุ่มหนึ่งนะครับสองคนเนี่ยพยายามจะจับพระเอก แต่ก็จับไม่ได้นะครับ พระเอกเนี่ยก็เลยหนีไปกับเพื่อนที่ชื่อใครเนี่ยโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไประหว่างที่กำลังขี่ไปเนี่ยก็หนีไปได้แล้วไอ้รถคันนั้นนะครับ ที่กำลังตามพระเอกอยู่นะครับ อยู่ๆนะครับ คนขับเนี่ยก็ขยับตัวไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ เพื่อนที่นั่งข้างๆคนขับ ที่กำลังตามจับตัวพระเอกเนี่ยก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไมไม่ขยับนะครับ คนที่กำลังขับก็บอกว่าตอนนี้มองไม่เห็นเลยแล้วก็ขยับตัวไม่ได้นะ ความจริงแล้วนะครับ Ajin ยังมีคุณสมบัติอีกหนึ่งอย่างนึงนะครับ ก็คือการสร้างร่างแยกนะครับเนี่ยร่างแยกที่อยู่บนหน้าปกเล่มหนึ่งเลยนะครับ ร่างแยกอันนี้จะออกมาตามความต้องการของผู้เป็นนายนะหรือก็คือผู้ใช้ที่เป็น Ajin นั่นเองนะครับ แต่ไม่สามารถออกมาได้ตลอดเวลานะ ในกรณีของพระเอกเนี่ยมันเป็นการบังเอิญที่มันออกมานะครับไอ Ajin ตัวเนี้ยที่เป็นร่างแยกเนี่ยมันทำการจับหน้าของคนขับอยู่ทำให้มองทางไม่เห็นนะ แล้วระหว่างนั้นนะครับรถเนี่ยก็จอดอยู่ตรงบริเวณทางรถไฟพอดีครับ แล้วรถไฟก็พุ่งเข้ามาชนรถคันนั้นทำให้สองคนที่ตามล่าฆ่าหัวพระเอกเนี่ยเสียชีวิตในที่สุดนะครับ เรื่องราวของพระเอกจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ต้องลองมาติดตามได้ใน Ajin นะว่าเขาจะใช้ชีวิตต่อจากนี้ยังไงนะครับ ในขณะที่ทุกคนต้องเรียกว่าทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยดีกว่าที่ต้องการตัวเขาไปส่งให้รัฐบาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก่นเรื่องหลักๆของตอนแรกๆนะ ต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นส่วนเสริมของเรื่องนะครับว่า Ajin เนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ความสามารถอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะฟังหรือไม่อยากโดน spoil มากนะครับ สามารถกด skip ได้เลยนะครับผม ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมจะมาอธิบายขยายความในความสามารถต่างๆของคนที่เป็น Ajin นะครับ คนที่เป็น Ajin เนี่ยที่แน่ๆเลยนะครับ หนึ่งความสามารถแรกเลยคือเขาฆ่าไม่ตายนะครับ คือตายแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาเสมอ แต่ว่าความเจ็บปวดทุกอย่างที่เขาได้รับนะครับ ยังคงได้รับอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนยิงถูกแทงหรือโดนรถเหยียบก็ตาม ยังเจ็บเหมือนคนปกตินะครับ คุณสมบัติที่สองนะครับ ก็คือเขาสามารถใช้ร่างแยกได้นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไว้ในข้างต้น ไอ้ตัวหน้าปกเนี่ยแหละครับ ก็คือร่างแยกของพวกเขานะครับ ซึ่งร่างแยกของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างกันออกไปนะ บางตัวเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกันบ้างต่างกันบ้างนะครับ บางตัวมีปีก บางตัวหัวเหมือนจระเข้ก็แล้วแต่ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของพระเอกเนี่ยก็จะเป็นร่างแยกปกตินะที่เนี่ยตามหน้าเลยก็คือหน้ามันจะโบๆนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยจะเห็นโครงกระดูกนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งไอชื่อเรียกร่างแยกเนี่ยนะครับ จะมีชื่อที่เรียกกันอย่างไม่เป็นทางการในหมู่ Ajin หรือคนที่สอบสวนจับ Ajin เนี่ยจะใช้เรียกชื่อว่าผีดำนะครับ หรือ Black Ghost นั่นเองครับ ไอผีดำตัวนี้นะครับ มันจะปรากฏตัวขึ้นมาก็ต่อเมื่อคนที่เป็น Ajin เนี่ยต้องการจะใช้พลังนะครับ ก็เลยเรียกออกมาได้นะ ผีดำตัวนี้มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าผีดำเนี่ยมีความสามารถที่เหนือมนุษย์หลายเท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้นิ้วหรือมือเนี่ยกระซวกร่างคนทะลุตายได้เลย หรือตบทีเดียวหัวหลุดเลยก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใช้ผีดำได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยนะครับ บางคนเนี่ยใช้คล่องแคล่วมากๆนะครับ ถึงขนาดว่าสามารถใช้บังคับจากระยะไกลได้นะครับ หรือบางคนมีความถนัดทางด้านยุทโธปกรณ์นะครับ ก็คือใช้ปืนใช้มีดใช้อะไรได้เนี่ยร่างแยกที่เป็นผีดำเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้อย่างเช่นกันนะครับ บางคนมีศิลปะการต่อสู้ติดตัวมาในร่างคนนะ เวลาใช้ร่างผีดำเนี่ยก็สามารถใช้ศิลปะการต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าผีดำเนี่ยคือไม้ตายของเหล่า Ajin เลยก็ว่าได้นะครับ อ่า อันนี้เมื่อกี้ผมพูดในมุมของชื่อที่เป็นสามัญของมันนะ แต่ชื่อที่เป็น ทางการแล้วกัน เป็นทางทฤษฎีของนักวิจัยที่เขาค้นพบมาเนี่ย เขาใช้ชื่อว่า ไอ บี เอ็ม นะครับ ไอ บี เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Invisible Black Metal นะครับ หรือก็คือ สิ่งที่ รูปร่างสีดำแต่ไม่สามารถมองเห็นได้นะ ก็คือผีดำนี่แหละ เพราะว่าไอ้ผีดำตัวเนี้ย ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่ Ajin นะครับ จะไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะ คนปกติเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ จะมองไม่เห็นว่าไอ้ผีดำตัวเนี้ยมีตัวตนอยู่นะครับ ยกเว้นบางกรณีครับ เช่นวันที่ฝนตกมากๆ หรือมีน้ำลงมาเยอะๆนะครับ จะทำให้คนธรรมดาเนี่ยบางครั้งนะครับ จะสามารถเห็นร่างผีสีดำได้นะ และข้อควรระวังอีกนิดหน่อยสำหรับการใช้ผีสีดำในเรื่องนะครับ ได้อธิบายไว้ว่าผีสีดำตัวนี้ไม่ค่อยจะถูกกับน้ำสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นวันไหนที่ฝนตกหนักๆเนี่ย ประสิทธิภาพในการใช้ผีสีดำเนี่ยจะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถในการใช้ผีดำนะ ส่วนความสามารถย่อยๆก็คืออาจจะเป็นการใช้เสียงอย่างที่ผมพูดในตอนแรกก็คือการกรีดร้องทำให้คนขยับไม่ได้บ้างนะครับ หลักๆจะมีประมาณนี้นะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะมีแต่ละคนนะครับที่สามารถใช้คุณสมบัติของ Ajin เนี่ยได้อย่างคุ้มค่าและครบถ้วนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวร้ายของเรื่องนี้นะครับที่ชื่อว่าซาโต้นะ ซาโต้นะครับในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตทหารผ่านศึกนะ เป็นคนที่คลั่งไคล้ในสงครามมากๆนะครับ คือชอบสงครามมากแบบรบกันแบบเป็นสิบปีเลยเขาชื่นชอบมาก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาโดนปลดประจำการเพราะว่าอายุเขาเกินแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นคนธรรมดา แต่ความจริงแล้วเขาค้นพบว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็น Ajin นะ หลังจากที่เขาปลดเกษียณออกมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโหยหา โหยหาการต่อสู้หรือการวางแผนการฆ่าเนี่ยเขาก็เลยทำการปั่นป่วนประเทศญี่ปุ่นแบบแบบแสบสันเลยนะครับ โดยการรวบรวมเนี่ยพวก Ajin ที่โดนจับเนี่ยมาทำการก่อกบฏแล้วก็ สร้างความวุ่นวายให้ประเทศญี่ปุ่นนะ แต่ละแผนการของเขานะครับ ช่างแบบแยบยลมากนะ แล้วก็คาดเดาไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับเครื่องบินนะครับ ชนตึกเลยให้คนทั้งตึกตายนะ หรือแม้กระทั่งการทำลายตึกตึกหนึ่งนะครับ แต่เนื่องจากตึกตึกนี้เขาวางแผนไว้ว่าจะโดนซาโต้เนี่ยทำลายนะเขาก็เลยส่งคนเนี่ย ไปคุมทั้งตึกเลยนะครับ ไม่ว่าใครจะเข้าออกจะเห็นทั้งหมดนะ ซาโต้เนี่ยแผนเหนือกว่านั้นนะครับ แผนของเขาก็คือเขาไปวางระเบิดตึกข้างๆตึกเนี้ยที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ทำการระเบิดตึกไอ้ใหญ่ๆเนี่ยมาทับตึกเล็กนะครับ เป็นแผนการที่ไม่มีใครคาดถึงนะ คนนี้ตายบานเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งความสามารถของ Ajin เนี่ยเขาดึงมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตายและจะรีแผลต่างๆที่เขาเกิดขึ้นนะ เช่นเวลาเขาสู้ๆอยู่เนี่ยเขาโดนเขาบาดเจ็บโดยการยิงคอบ้างยิงตัวบ้าง วิธีการทำให้บาดแผลหายไปก็คือเอาปืนเนี่ยยิงเข้าขมับตัวเองนะครับ หรือยิงเข้าในส่วนหัวทำให้ตายอย่างเฉียบพลัน พอตายปุ๊บคนที่เป็น Ajin เนี่ยจะรีทุกอย่างที่เกี่ยวกับบาดแผลให้กลับมาเป็นสภาพสมบูรณ์นะครับ แต่รัฐบาลนะครับก็เล็งเห็นในจุดๆนี้นะ เลยไม่เลือกที่จะใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าไปในส่วนหัวนะครับ หรือบริเวณสำคัญของร่างกายนะ เขาใช้เป็นปืนยาสลบแทนนะครับ ซึ่งไอ้ปืนยาสลบเนี้ยมันจะมีคุณสมบัติทำให้สลบนะครับ ถ้าแค่สลบเนี่ย Ajin จะไม่สามารถใช้ความสามารถของเขาได้นะครับ เพราะว่ามันก็แค่หลับนะครับ ไม่ถึงตาย ยกเว้นไอ้ยาสลบตัวนี้มันจะใช้เกินขนาด เช่นยิงไปประมาณสิบกว่านัดอย่างเงี้ย ยาสลบมันส่งผลทำให้คนคนนั้นตายนะครับ ก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะ ดังนั้นเวลาสู้รบกับคาโต้ไอซาโต้เนี่ย ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเลยนะครับ เพราะเขาเก่งมากนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่สามารถใช้ความสามารถของ Ajin ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนคนอื่นๆในเรื่องก็จะมีคนที่ใช้ได้อย่างปะปายนะ ก็ใช้แบบควบคุมทางไกลบ้างนะครับ แบบสู้ทางไกล ต่อยตีกันธรรมดา อันนี้คือเรื่องปกติแต่ซาโต้เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นนะครับ กับตัวพระเอกนะครับที่ Ajin ของเขาเนี่ย เป็นน่าจะเป็นแค่ตัวเดียวในเรื่องนะที่ไม่ฟังเขานะครับ คือคนอื่นเนี่ยเวลาเรียกผีสีดำออกมาเนี่ยผีสีดำเนี่ยจะต้องทำตามคำสั่งของคนเรียกเสมอนะครับ แต่ของตัวพระเอกเนี่ยทำตรงข้ามทุกอย่างครับ เช่นบอกให้ไปซ้ายผีสีดำไปขวา บอกให้ไปขวาผีสีดำไปซ้ายครับ บอกว่าให้ตัดต้นไม้ไม่ตัด บอกให้ตัด มันก็ไม่ตัดใช่ไหมแต่พอบอกไม่ต้องตัดมันตัดทิ้งนะครับทำให้ วิธีการควบคุมของพระเอกเนี่ยจะต่างจากคนอื่นเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Ajin นะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรูปเล่มนะครับ ว่ารูปเล่มของเรื่องนี้นะครับ สวยงามแบบน่าเก็บหรือเปล่านะครับ ในส่วนของตัวรูปเล่มนะครับ ก็ เอาบอกก่อนว่าสำนักพิมพ์ที่ได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้ไปคือสยามอินเตอร์คอมิคนะครับ เจ้าเก่าของเรานั่นเองนะครับ เรื่องนี้ก็ตีพิมพ์มาค่อนข้างนานแล้วนะ ผมอ่านครั้งแรกในสมัยที่ผมอยู่ม.ปลายนะครับ ซึ่งตอนที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยราคาเนี่ยหกสิบบาทเลยนะหกสิบบาทในสมัยนั้นนะครับ จะได้เป็นหนังสือกินลีดแบบดีๆหนึ่งเล่มเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกโซมะยอดนักปรุงนะครับ หรืออะไรรักลวงป่วนใจ หรือเบลเซบับนะครับ แต่ตอนนั้นที่ออกมาเนี่ยเล่มมันจะหนากว่าเล่มอื่นนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูความหนา หนานิดนึงนะ แต่ว่ากระดาษเนี่ยยังเป็นกระดาษแบบเกรดต่ำสุดของค่ายนะครับ ถือว่าสมัยนั้นก็ถือว่าแพงพอสมควรเลยนะ แต่ก็มีหน้าสีมาให้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม หน้านะ แต่กระดาษก็จะเป็นกระดาษที่แบบเหลืองง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเก็บใส่ถุงซิปมานะครับ ก็เลยไม่ค่อยเหลืองมาก ถ้าสังเกตดูเนี่ยจะไม่ค่อยจะเหลืองน้อยที่สุดเท่าที่มันจะเหลืองได้นะ อันนี้ก็ตามเวลาของมันนะครับ อันนี้ถ้าเราสังถ้าเราสังเกตดีๆบริเวณนี้ครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นปื้นดำๆนิดๆนะครับ อันนี้มันเกิดจากการที่เราอ่านมันบ่อยๆนะ หรือว่าบางทีเหงื่อมันออกมือนะครับทำให้ตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นรอยของเหงื่อหรือสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่มือนะครับ ซึ่งมันจะเป็นทุกเล่มแหละครับ ดังนั้นเนี่ยข้อแนะนำเล็กน้อยนะคือเวลาเราจะอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะต้องล้างมือให้สะอาด หรือเวลามีเหงื่อก็หมั่นเช็ดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าอ่านบ่อยๆมันจะเกิดรอย ในกรณีของผมเนี่ยมันเกิดรอยน้อยมากนะครับ เพราะว่าผมล้างมือหรือเช็ดตลอดนะ แต่ถ้าใครไม่ทำเนี่ยมันอาจจะทำให้ ตัวเล่มเนี่ยมันขึ้นปื้นดำนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ในเรื่องกระดาษเนี่ยก็จบไปแล้วนะครับ ในส่วนของปกในนะครับ ก็จะเป็นไม่มีอะไรเลยฮะเป็นปกเขียวขาวธรรมดานะ ไม่มีกิมมิคซ่อนข้างในใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นปกธรรมดาเหมือนปกนอกทุกประการนะ ดูเล่มสุดท้ายครับ เหมือนกันครับ เป็นปก เขียวขาวธรรมดานะ ถ้าใครรับได้กับกระดาษที่เป็นกระดาษแบบเกรดไม่ค่อยดีมากนะครับ แล้วก็อ่านเวลาอ่านอ่านติดมือนิดนึงนะ ก็สามารถซื้อมาสะสมกันได้นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ การไม่ว่าจะเป็นฉาก action ฉากการวางแผนต่างๆนานาเนี่ย สนุกใช้ได้เลย หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้โด่งดังมากนะครับ แต่ก็มีอนิเมะใน Netflix นะ ใครที่อยากจะไปลองก่อนก็ไปลองดูอนิเมะก่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าชอบเนี่ยก็สามารถซื้อมาสะสมกันได้นะครับ ตอนนี้ออกมาครบแล้ว สิบเจ็ด เล่มนะ ลิขสิทธิ์เป็นของสยามอินเตอร์คอมิคนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในการแนะนำหนังสือการ์ตูนเรื่อง Ajin นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ